สวัสดีค่ะ ชาวธาตุลม อันนี้เป็นการพยากรณ์ดวงความรักของชาวธาตุลมนะคะ ได้แก่ราศีตุล กุม เมถุน ของเดือนสิงหาคม ราศีแบ่งตามโหราศาสตร์ไทยค่ะ ถ้าใครไม่ทราบราศีของตัวเองก็สามารถดูได้ที่ใต้ description นะคะ บอกก่อนว่าอันนี้เป็นคลิปรวมค่ะ เป็นการอ่านแบบ general reading ไม่ได้เป็นการเจาะจงคนใดคนหนึ่ง ขอให้มีวิจารณญาณในการรับชมนะคะ และการอ่านไพ่เป็นแบบ vice versa ได้ สามารถอ่านกลับกันได้ค่ะ อาจจะตรงบ้างหรือไม่ตรงเลยก็ได้ ดูเป็นแนวทางแล้วก็เลือกรับแต่พลังงานบวกไปนะคะ เหมือนเดียมาเล่านิยายให้ฟังก็ได้ค่ะ เรามาเริ่มกันเลย ตอนนี้คะธาตุลมขาตัวตนของคุณเนี่ยได้ไพ่เก้าเหรียญ คุณอาจจะเป็นคนโสดหรือเปล่าคะ ชาวธาตุลม คือคนที่สามารถอยู่ได้ด้วยตัวของคุณเองค่ะ เป็นคนเก่งนะคะ แล้วคุณก็เป็นคนฉลาดด้วย สามารถหาความสุขได้ด้วยตัวของคุณเอง คนภายนอกเนี่ยอาจจะมองว่าคุณนะเป็นคนใจดี เป็นคนเก่ง เป็นคนที่อดทนขยันนะคะ อาจจะมีอารมณ์เหงาบ้างนะ แต่ก็ไม่ค่อยแสดงออกมาให้ใครเห็น เพราะว่าตัวคุณเนี่ยไม่อยากให้ใครมาเห็นความอ่อนแอของตัวคุณเองสักเท่าไหร่ เรามาดูความคิดของคุณกันตอนนี้นะคะ ตัวคุณน่ะคิดที่จะเริ่มต้นใหม่อะไรหรือเปล่าคะ บางสิ่งบางอย่างหรืออยากที่จะจบความรักความสัมพันธ์ก็ได้นะ ถ้าคนของคุณไม่ชัดเจนกับคุณราศีตุลได้นะคะ เป็นคนที่ ใช้เหตุผลในการตัดสินนะคะ ไม่ใช้อารมณ์ เอ่อ ถ้าเกิดได้ยินข่าวสารหรือมีใครมาบอกอะไรคุณนะ คุณก็จะรับฟังนะ แล้วก็ใช้วิจารณญาณไตร่ตรองให้ดี อ่า แล้วค่อยตัดสิน ถ้ามันไม่ใช่ ไม่ชัดเจน หรือมันไม่ถูกต้องเนี่ย ตัวคุณเองอ่ะก็พร้อมที่จะตัดนะ พร้อมที่จะจบความสัมพันธ์นี้ได้ค่ะ จิตใต้สำนึกของคุณตอนนี้นะคะ ได้ไพ่ห้าถ้วย ลึกๆแล้วเนี่ย ตัวคุณอ่ะเป็นคนที่ค่อนข้างเก็บความรู้สึกเก่งนะ เป็นคนที่เก็บเอาไว้ข้างในอะค่ะ เอ่อ ถ้ามีปัญหาหรือเครียดนะ คุณก็จะ เก็บมาคิดอะอยู่กับอารมณ์ความรู้สึกของตัวเอง เป็นคนนิ่งๆ ไม่ค่อยกระโตกกระตากอะเวลาแบบทำอะไรก็ค่อนข้างที่จะ คิดไตร่ตรองรอบคอบอะไรเงี้ย มีความมุ่งมั่นนะ และให้ความสำคัญกับการเงินนะคะ คุณเป็นคนที่ จิตใจดี เป็นคนที่ สามารถ support คนอื่นได้ แต่ก็แอบหวังผลประโยชน์เหมือนกันนะ เอ่อ เวลามีความรักก็เป็นคนที่หนักแน่นค่ะ ธาตุดินได้ ไม่ค่อยแสดงความรู้สึกออกมาให้ใครเห็น เก็บเอาไว้ รอดู แล้วก็ประเมินสถานการณ์ อ่า นิ่งๆเงียบๆนะ ในพื้นที่ของตัวเอง คุณอาจจะเข้าไปเกี่ยวข้องกับ คนที่เกิดธาตุน้ำก็ได้นะคะ กรกฎพิจิกมีน หรือคนที่ดูอบอุ่นใจดี มีเมตตา แต่เขาอาจจะไม่ได้มีเราแค่คนเดียวก็ได้นะ อ่ามองว่าชาวธาตุลมเป็นคนที่ทำงานเก่งค่ะ เป็นคนที่เน้นในเรื่องงานมากกว่าเนาะ เอ่อ เป็นพวกบ้างานก็ได้ อ่า เป็นคนที่มีความมุ่งมั่นในการทำงานมาก หน้าที่การงานค่อนข้างดีนะคะ ราชินีไม้คุณชอบเข้าสังคมนะ ชอบมีเพื่อนมากกว่ามีแฟนอีก แล้ว แล้วก็อาจจะไม่ค่อยจริงจังกับความรักสักเท่าไหร่ ออกแนวมีก็ได้นะ ไม่มีก็ได้ อะไรประมาณนี้ เออจากตรงนี้นะคะ จากไพ่ตรงนี้ก็จะขอแนะนำว่าถ้าคุณเนี่ยกล้าที่จะทิ้งสิ่งที่มันเศร้าหมองไว้ด้านหลัง ทิ้งความผิดหวังในอดีตนะ คุณก็จะพบกับความสำเร็จที่รออยู่ข้างหน้านะคะ อย่าเสียใจในสิ่งที่มัน เคยผ่านมาแล้วนะ แค่ระวังมากขึ้นในอนาคตเท่านั้นเองค่ะ แล้วคุณก็จะได้พบกับช่วงเวลาที่มีความสุขของชีวิตแน่นอนค่ะ เพราะว่าความสำเร็จรอคอยคุณอยู่ค่ะ เดี๋ยวเรามาขอไพ่กับชาวธาตุลมนะคะ ตุลกุมเมถุนค่ะ Knight of Wands ห้าดาบ Emperor Nine of Cups เรามาดูพลังงานไพ่ของชาวธาตุลมกันดีกว่านะคะ ว่าพลังงานไพ่ของชาวธาตุลมเป็นยังไง ชาวธาตุลมขาตอนนี้มองว่าคุณได้ take action อะไรสักอย่างออกไปแล้ว หรือคุณค่อนข้างที่จะใช้ใจร้อนไปนิดนึงในช่วงนี้นะคะ กับความสัมพันธ์ อารมณ์แบบคิดเร็วทำเร็วประมาณนั้น บางทีก็อาจจะขาดการพิจารณาวิเคราะห์ไปบ้างนะ ขอให้คุณใจเย็นๆหน่อยนะคะ ชาวธาตุลมขา ความรักของคุณนะ ตอนนี้มันเป็นความรักที่ เสมอต้นเสมอปลายนะ ตอนแรกคุณคิดจะทำอะไรอ่ะ คุณก็ทำแบบนั้นต่อเนื่องเลย จริงๆแล้วตัวคุณอ่ะเป็นคนที่ค่อนข้างใจเย็นนะ อาจจะมีอารมณ์แบบอยากไฟบ้างเป็นบางครั้งไง แต่ก็นึกถึงความรู้สึกของคนอื่นอ่ะ ลึกๆแล้วอ่ะ ลึกๆแล้วจริงๆแล้วอ่ะ ตัวคุณเองอ่ะ อยากจะทิ้งความรู้สึกเหมือนกันนะ อยากที่จะหยุดยอมแพ้แล้วกับความสัมพันธ์ เพราะรู้สึกว่าบางทีทำดีแล้วอ่ะ ไม่ค่อยได้ดี ไม่มีใครเห็น ไม่ได้รับความชื่นชมจากใคร ตัวคุณอาจจะเข้าไปเกี่ยวข้องกับคนที่เกิดราศีเมษ หรือเป็นคนที่มีอีโก้มากๆก็ได้ค่ะ ต่างชาติต่างภาษา หรือข้าราชการทหารตำรวจก็ได้ เขาเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะ ไม่ค่อยอ่อนโยนกับความสัมพันธ์สักเท่าไหร่ เป็นคนที่ แข็งกระด้าง อาจจะยึดติดกับความคิดของตัวเอง เหมือนเป็นคนที่เชื่อมั่นในตัวเองค่อนข้างสูง อืม ตัวเขาไม่ค่อย take action อะไรกับเราสักเท่าไหร่นะคะ แต่มองว่าต่อไปอ่ะมันจะ ดีขึ้นนะ มันเพราะว่าเขาอาจจะมองเห็นความมุ่งมั่น แล้วก็ความเสมอต้นเสมอปลายของคุณนะคะ มันอาจจะทำให้เขาอะลดอีโก้ลงมา แล้วก็สนใจคุณมากขึ้น มีความใจเย็นมากขึ้นนะคะ เดี๋ยวเรามาขอไพ่กับคู่กรณีคนรัก คนคุยของชาวธาตุลมหน่อยค่ะ ว่า เป็นยังไงคะ สี่เหรียญ ห้าดาบ King of Wands เจ็ดดาบ และ หกไม้ เรามาดูไพ่ของคู่กรณีหรือคนรักของชาวธาตุลมนะคะ ชาวธาตุลมคะคุณอาจจะเจอกับคนที่ค่อนข้างที่จะรักตัวเองมากๆก็ได้นะคะ เขาเป็นคนที่ไม่ค่อยใครเข้าไปในชีวิตของเขาได้ง่ายๆ ตัวเขาเองอาจจะเป็นคนที่ให้ความสำคัญกับ เงินนะคะ คิดแต่เรื่องเงิน อาจจะเป็นคนที่ค่อนข้างขี้งกอะแต่ก็รู้จักกิน รู้จักใช้ รู้จักเก็บอะเป็นคนประหยัดอะนะคะ มองว่า เขาเป็นคนที่ไม่ค่อยยอมแพ้กับอะไรง่ายๆนะ กับความสัมพันธ์ ถ้าชาวธาตุลมทิ้งเขาไปหรือแบบไม่สนใจเขานะ เขาก็ไม่ปล่อยคุณหรอกค่ะ เขาก็จะตามตื้ออยู่นะ ตัวเขาเองอาจจะเป็นคนที่ยึดติดกับหน้าที่การงานนะ ระวังเขาอาจจะมีคนมาชอบก็ได้นะ เพราะว่าเขามีเสน่ห์ไง มีหน้าที่การงานที่ดี ตัวเขาอาจจะมีความลับหรือมีอะไรที่ปิดบังซ่อนเร้นอยู่ก็ได้ค่ะ เป็นคนที่เจ้าเล่ห์อาจจะมีหนี้สินที่เป็นพันธะผูกพันเขาอยู่ก็ได้นะ หรือมีใครที่เก็บซ่อนอยู่ในความสัมพันธ์ก็ได้ ถ้าคุณทั้งคู่อ่ะมีการทะเลาะกันหรือมีปัญหากันเนี่ย ก็มีโอกาสที่เขาจะกลับมาง้อคุณนะคะ ชาวธาตุลม เดี๋ยวเรามาขอไพ่ดีกว่าค่ะว่าชาวธาตุลมรู้สึกนึกคิดยังไงกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นคะ หรือรู้สึกนึกคิดยังไงกับคู่กรณีหรือคนรักของคุณณ เวลานี้นะคะ The High Priestess Nine of Wands และก็ Eight of Pentacles ช่วงนี้คุณอาจจะค่อนข้างมีอารมณ์ที่แปรปรวนเนาะ เดี๋ยวดีเดี๋ยวร้าย อารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงอะค่ะ อาจจะขี้หงุดหงิดได้ในช่วงนี้นะ เพราะว่าคุณอาจจะเจอกับคนรักของคุณที่อารมณ์ค่อนข้างร้อน อารมณ์ร้อนหรือเปล่า เอ่อ อาจจะมีการทะเลาะกัน มีการใช้ปากเสียงกันได้นะคะ ตัวคุณเองก็ค่อนข้างที่จะแบบเหนื่อยอะนอย แล้วก็ไม่ค่อย เอ่อ บอกความรู้สึกนี้กับใครนะ เก็บเอาไว้ หรือคุณเองก็คิดว่าฉันไปหาเงินดีกว่า ฉันสนใจให้ความสำคัญกับเงินดีกว่า แต่คุณก็ไม่ได้ปล่อยความสัมพันธ์นี้ทิ้งไปนะ คุณก็ยังเก็บมันไว้อยู่นะคะ คู่กรณีของชาวธาตุลมหรือคนรักของชาวธาตุลม รู้สึกนึกคิดยังไงกับชาวธาตุลมหรือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตอนนี้ค่ะ แปดถ้วย สามถ้วย และ สิบเหรียญ ตอนนี้มองว่าความสัมพันธ์ของพวกคุณทั้งคู่นะคะ อาจจะมีการ ห่างกันหรือเปล่า คุณกับเขาอาจจะห่างกันอยู่หรือเปล่าคะช่วงนี้ แปดถ้วย มันเป็นการเว้นระยะห่างของความสัมพันธ์ อาจจะอยากรู้สึกว่าห่างกันสักพักดีไหม อยากพัก อยากอยู่ในพื้นที่ของตัวเอง มีใครคนใดคนหนึ่งในความสัมพันธ์ อาจจะรู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจก็ได้ค่ะ อยากจะถอยหลังให้กับความสัมพันธ์ หรือว่ามีอารมณ์เศร้า อารมณ์โกรธกันก็ได้นะคะ เพราะว่าอาจจะรับรู้มาว่าความสัมพันธ์ของพวกคุณอาจจะไม่ใช่มีแค่พวกคุณแค่สองคน หรืออาจจะมีมากกว่านี้ก็ได้ค่ะ แต่ไพ่มันบอกว่าสิบเหรียญ สิบเหรียญหมายถึงพวกคุณสองคนอาจจะมีธุรกิจครอบครัว หรือมีภาระเงินในครอบครัว หรือมีธุรกิจร่วมกันนะนะคะ ที่ ต้องจุนเจือกันและกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูแนวโน้มความสัมพันธ์ของชาวธาตุลมดีกว่านะคะ ความรักความสัมพันธ์ของชาวธาตุลมแนวโน้มจะเป็นยังไงนะคะ สี่ไม้ The Tower ห้าเหรียญ สองดาบ และ The Hermit คุณสองคนได้ทำธุรกิจร่วมกันหรือเปล่าคะ หรือทำอะไรร่วมกัน หรือความสัมพันธ์เนี้ยเจอกันที่ทำงานก็ได้นะคะ เอ่อ ให้พวกคุณน่ะระวังเรื่องการทะเลาะการมีปากเสียงหรือการใช้อารมณ์กันนะคะ ห้าเหรียญเนี่ยบางทีอ่ะพวกคุณน่ะอาจจะรู้สึกว่าความรักครั้งนี้มันไม่เต็ม มันไม่เต็มที่อะค่ะ เหมือนมันยังขาดอะไรไป เพราะคุณอาจจะขาดการหันหน้ามาพูดคุยกันก็ได้ มันทำให้ไม่เข้าใจกัน หรือความรักอะมันรักกันน้อยลง ก่อนหน้านี้ตัวคุณอาจจะมีตัวเลือกในความสัมพันธ์ก็ได้นะคะ แต่ตัวคุณน่ะมีความป้องกันตัวเองสูง ก็เลยลังเลอาจจะไม่มั่นใจในตัวเอง ให้ระวังเรื่องสุขภาพของสายตา แล้วก็ช่วงขาช่วงเข่าอะนะคะ The Hermit แนวโน้มคุณน่ะรู้สึกว่าตัวคุณเองอะอยู่คนเดียวก็ได้นะเป็นคนรักสันโดษค่ะ ไม่ชอบให้ใครเข้ามาควบคุมชีวิตคุณ คุณเป็นคนที่ชอบค้นคว้าหาความรู้ เวลามีปัญหา ก็เลือกที่จะเก็บเงียบแล้วหาทางออกด้วยตัวเอง คุณเป็นคนที่มีโลกส่วนตัว ไม่ชอบให้ใครเข้ามายุ่มย่ามในชีวิต คุณจะอยู่ในพื้นที่ของคุณ แล้วก็ใช้สติปัญญาในการชี้นำในการใช้ชีวิตของตัวเองค่ะ ชาวธาตุลม ถ้าชาวธาตุลมอยากบอกอะไรเขาได้หนึ่งประโยค ชาวธาตุลมจะบอกเขาว่าอะไรคะ Yes. I lie awake thinking about you our future. One thought. มองว่าชาวธาตุลมตอนนี้นะคะ ก็คิดถึงอนาคตระหว่างคุณกับเขานะคะ แต่ว่าคุณก็รู้แหละว่าความสัมพันธ์ทุกความสัมพันธ์อะเริ่มต้นมันก็ย่อมมีปัญหานะคะ อาจจะมีปัญหาหรืออุปสรรคได้ทุกความสัมพันธ์ แต่ว่าผลสุดท้ายแล้วนะคะ มันก็มันจะถูกแก้ไขปัญหาไปได้ ขอให้คุณอดทนนะ แล้วสิ่งดีๆก็จะเกิดขึ้นค่ะ ถ้าเขาสามารถบอกอะไรชาวธาตุลมได้หนึ่งประโยค เขาจะบอกว่าอะไรคะ Definitely yes. Strength. มองว่าตัวเขาเองอ่ะ เขาค่อนข้างที่จะเชื่อมั่นในตัวเองนะคะ เขาพร้อมที่จะปรับตัว เขาพร้อมที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ ขอไพ่สรุปไพ่แนะนำให้กับชาวธาตุลมหน่อยค่ะเก้าถ้วย King of Pentacles หกไม้ แล้วก็เก้าดาบ และ King of Wands ไพ่กำลังบอกว่าเมื่อใดที่คุณปฏิบัติดีต่อคนอื่นก็เหมือนกับคุณทำดีกับตัวคุณเองด้วยเช่นกัน คุณเองอะอยู่คนเดียวก็สบายดีอยู่แล้วนะคะ ตัวคุณเองมีความสามารถเพียงพอที่จะประสบความสำเร็จในสิ่งที่คุณได้ลงมือทำ แล้วตัวคุณก็จะได้ชัยชนะในสิ่งที่คุณไปต่อสู้ฝ่าฟันสิ่งที่ยากลำบากมานะคะ จงชื่นชมในความสำเร็จของคุณเองค่ะ ขอให้ชาวธาตุลมนะคะ พักผ่อนให้มากๆนะคะ เพราะว่าอย่าอย่าอย่าไปเครียด อย่าเก็บปัญหามาคิด ทุกอย่างมันจะดีขึ้นค่ะ เมื่อคุณตื่นขึ้น คุณเป็นคนที่เข้มแข็งแล้วก็อดทน คุณเป็นคนเก่งนะคะ คุณควรยึดมั่นในสิ่งที่คุณคิดว่ามันถูกต้องแล้ว คุณทำดีแล้ว บางทีคุณอาจจะไม่สนใจความรักเสียด้วยซ้ำค่ะ คุณสนใจเรื่องงาน เรื่องเงินซะมากกว่า เพราะงานและเงินคือสิ่งสำคัญในชีวิตคุณค่ะแล้วก็เป็นสิ่งที่คุณทำได้ดีนะคะ ชาวธาตุลม คุณเก่งมากๆค่ะสุดท้ายนี้นะคะ ขอให้ชาวธาตุลมทุกคนรักษาสุขภาพด้วยนะคะ ก็ขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้นะคะ ฝากกดไลค์ กด subscribe ด้วยนะคะ วันนี้ขอจบคลิปความรักความสัมพันธ์ของชาวธาตุลมในเดือนสิงหาคมไว้เพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ